ตอนนั้นโอ้เริ่มเลยอายุ 12 แล้วไปซ้อมมากระดูกหน้าแข้งผมหัก3ท่อน
ไอ้ยอาจารย์คนแรกผมคือเกม GT ใช้จอย
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยเห็นว่าเฮ้ยไอ้เรื่อง Racing Line มันมีเบรกเบิกนู่นนี่นั่นอะไรกันผมก็เรียนจากเนี้ยแหละ
อ่า อ่า ใช้รถที่ไปทำงานเนี่ยแหละครับ
ครับ
ตอนนั้นซีวิก3ประตูครั้งแรก
ใช่ไหม
ไม่เคยซ้อมไม่เคยเลยก็ไปแข่งเลยดันไม่รู้ว่ามันโชคดีเลยก็มาได้ที่หนึ่งในรุ่น
แม่งก็ดึงเบรกมือปืดแล้วรถมันแบบปืดเฮ้ยอะไรวะเนี่ยสไลด์สไลด์ด้วย
อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้จักรู้แต่ไอเนี่ยไอดึงสไลด์สไลด์เนี่ยใช่
ไม่รู้ว่ารู้ว่า ดึงโบ รู้ว่า
ยุคนั้นเขาเรียกดึงโบ ไปแข่งรถนะครับก็จะผ่าน5แยกปากเกร็ดก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยุคนี้ให้แยกปากเกร็ดเจอยุคหนำหลวงกันดีกว่า
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยยังไม่ครบนี่ขาดลานพระรูปอีก
I am the one, the way your son don't need a gun to get